มา มาเดินเล่นกันจ้า อากาศดีๆจ้า มาเดินเล่นกัน บรรยากาศสวยงาม ห้างทะเลสาบหน้าเนี้ย ทะเลสาบในเมือง ทะเลสาบอันเนี้ยชื่อทะเลสาบ pyhäjärvi อากาศสวยมากเลย ให้ดูนะ มีคนออกมาเดินกันเต็มเลย ออกมาเล่นเรือกัน คนเต็มทั้งสองฝั่งเลย ด้านนู้นก็จะเป็นในเมือง เมือง Tampere จ้ะ ชื่อเมือง Tampere เหมือนจังหวัดหนึ่งของประเทศ Finland สวยมากเลย หน้าร้อนมันก็จะดีแบบนี้แหละ คนก็จะออกมาทำกิจกรรมกัน ตรงนั้นเป็นท่าจอดเรือ มีคนเอาเรือมาจอด เพราะว่าเขาจะเล่นเรือกันหน้าร้อน สวยมากเลยล่ะ บรรยากาศดีมากเลย คนเดินเยอะเยอะ เราก็เดินถ่ายวิดีโอแล้วก็พูดคนเดียว เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราบ้าไง เห็นไหมเห็นดอกไม้ไหมเหลืองๆอ่ะเต็มไปหมดเลย ขึ้นทุกที่เลย สวยมากเลย คนออกมาขับสกูตเตอร์กันเต็มเลย เพราะอากาศมันดี ได้ยินเสียงคนไหมเนี่ย ขี่จักรยาน เห็นไหมเนี่ย นกบินมา สวยมากเลย ตรงนี้เป็นท่าจอดเรือจ้ะ คนเขาจะมาเช่าจอดเรือกัน เวลาหน้าร้อนก็จะมาเล่นสกูตเตอร์ เล่นเรือ เอาเรือออกไปในทะเลสาบ ทะเลสาบอันนี้มันไปได้ไกลนะ ไปยาวไปเลยไปข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งได้เลย เพราะว่ามันยาวไป สามารถไปอีกจังหวัดหนึ่งได้ จากจังหวัดนี้ก็คือทัมเปเล่ไปแฮมมารีนา ไปได้หมดเลย เห็นท้องฟ้าไหม ท้องฟ้าสวยมากเลย ฝั่งนู้นเป็นในเมืองนะ เป็นตึกตึกตึกตรงนู้นน่ะ ตึกที่คนอยู่อาศัยอ่ะ เป็นในเมืองตัมเปเล่ สวยมากเลย เห็นไหมน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ อันนี้คนมาเล่นสกูตเตอร์กัน เขาก็จะจอดเรือไว้ที่เนี่ยกัน เช่าที่นี่ถ้าเช่าไม่แพงนะ ถ้าจอดเรือที่เนี่ยปีหนึ่งถูก เห็นเคยถามคนเขาบอกว่าประมาณปีหนึ่งสองร้อยยูโร ไม่แพง แต่ถ้าเป็นเรือพายลำเล็กๆน่ะ ปีหนึ่งเจ็ดสิบยูโร เพราะที่บ้านมีก็เลยจอด ไว้ที่ ตรงท่าจอดเรือ เช่าทั้งปี ไม่แพง เห็นคนไหมเนี่ย ยืนเต็มเลยแหละ ดูสิคะคุณค่ะ หน้าร้อนของเขาอะ ผู้คนตื่นเต้นกันน่าดูเลย ออกมาเดินกันเต็ม ออกมาวิ่งกันเต็ม โคโรนานะเนี่ย แต่คนไม่กลัวเลยอะ คิดดูดิ พอเห็นอากาศดีปุ๊บ ออกมาเลย เยอะแยะไปหมดเลย โคโรนาก็โคโรนา แต่ถ้าอากาศดีๆนะ คนไม่อยู่ในบ้านหรอกที่เนี่ย ออกมากันเต็มเลยอะ ดูสิ ขี่จักรยานเดินจูงหมา สารพัดเลยอะ เพราะอากาศมันดีแล้วบรรยากาศมันก็น่าเดินนะ คนเขาก็เอาเสื่อมานั่งปูเล่นกัน อาบแดดกันอะ คุณดูสิ สวยไหมล่ะ สวยขนาดไหน อากาศมันดีมากเลยอะ คนก็เอาเรือออกตกปลากัน สวยมากเลยดูสิ บรรยากาศโคตรๆอะ อยากจะให้ทุกคนน่ะได้ดูได้เห็นเนี่ย คุณดูสิเขาเดินกันเต็มไปหมดเลยอะ ชื่นชมบรรยากาศไปก่อนนะ นะ คนขับสกูตเตอร์เห็นไหม เยอะมากเลยอะ เดินกันไม่ขาดระยะเลยอะ โอเค ชื่นชมความงามกันไปก่อนนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าด้วยนะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย